ไฟตรงนี้ช่างร้อนจริงๆเลยอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับผม Sigma Boy Sigma Boy เอาไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่กับเกมอะไรวะ เกม Bullet Cart นะครับ Bullet Cart อาจจะต้องรถไฟเราอาจจะต้องปั๊มมือเองนะครับแล้วมันไม่เหมือน Dead Rails นะครับ เราอาจจะต้องใช้คนหรือเปล่า ตรงนี้เต็ม 4 ขอจอยหน่อยครับเพื่อน Create เลยนี่หาคนช่วยนะครับ เราไม่คิดมากนะแล้วตรงหน้าต่าง โอ้โหเอ้ยมีของรางวัลกรุ๊ปด้วยนะครับ car shop ต้องซื้อรถ มีซื้อรถด้วย เรียกได้ว่าสุดยอดมหากาพย์ เย่เข้าเกมแล้วมันเป็นแบบ first person เลยเนี่ยมันไม่โอ้คลิกครั้งเดียวได้เงิน ได้เงินแล้วไง ได้เงินไปอันนี้คืออะไรอะโกลเคลลี่เอ้ามันไม่ได้ให้ซื้อแบบพวกธงพวกฐานก่อนเหรอปึ๊บกินเลย ได้ stamina อ๋อ อารมณ์เหมือนแบบเราไม่ต้องไอหาเชื้อเพลิงมาเพื่อใส่ให้มันได้ขับต่อใช่ปะแต่เรากินเพื่อเราให้เรามีแรงในการขับใช่ไหมเฮ้ยสองคนสองคนไวกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว ไปสองคนไวกว่าหนึ่งคนเร็วนี่เร็วมาก40 <laughs> stamina ลดเรื่อยๆนะครับ เจอบ้านขอแวะก่อนนะ ไม่รู้ว่าบ้านแถวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับมันมี 30 นะครับ เรามีpickaxe ในตัวหนึ่งที่ฮึบฮึบฮึบข้างในมีอะไรเฮ้ยนี่มันคนเหมืองหรือเปล่าโอ้เลือดเยอะมาก เอ้าเราไม่ใช่อันนี้ เก็บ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  เก็บไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย คนเหมืองไม่ใช่พวกซอมบี้อะไรนะครับ แต่เป็นคนเหมืองนะ เฮ้ยพี่ชาย พี่ชายรอผมด้วยพี่ชาย พี่ชาย เฮ้ยเฮ้ยโดนทิ้งเฮ้ยโดนทิ้งอีกแล้วเหมือนคลิปที่แล้วเลยโอ้ไม่นะอย่าจริงยอมไม่ได้นะครับ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องไปอ๋อแดดช่างร้อนจริงๆเลยนะ เขาอยู่รถของ Sigma เราไปไม่ได้หรอก เรา Sigma boy ยังไงล่ะ เขาถึงแบบทิ้งเราน่ะ หรือว่าเป็นเพราะเราต้องเปลี่ยนหน้าตาสุดหล่อเหลาอันนี้นะ ไม่จริงอ่ะ เจอหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าเดินไกลเลยทีนี้ โอ้โห เขาจอดแล้ว จอดหรือเปล่า หรือว่าไปต่อไม่ได้ น่าจะไปต่อไม่ได้นะครับ เลยหยุดอยู่แค่ตรงนั้น <laughs> เพราะว่า stamina ผมเอาเงินมาซื้อให้ผมกินหมดแล้วนะครับ stamina แหมด้วยความ Sigma ของเราไงล่ะ เราต้องแวะก่อน เราต้องแวะก่อนหนุ่มหนุ่มอย่าเพิ่งไป ไม่มีแรงนะเฮ้ยผมเจอของ ไม่รู้แหละ ผมเดินแวะนะครับ ทุบ ทุบ คนเหมือง นี่ นี่ เออ เฮ้ย อะไรอะให้อะไรผมมาก็ไม่รู้นะครับ แต่กระเป๋าไม่ได้ถือแบบสะพายนะกระเป๋าแบบถือมือ นี่อะไรอะไฟ ต้องเก็บอย่างเดียวเหรอ เฮ้ย คนเหมืองอีกแล้ว ตี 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 ไอ้คนเหมือง หาอะไร ขับหนีฉัน บอกเลย ปรับเป็น first person ดีกว่านะครับ ผมเห็นตัวผมแล้วแบบผมอุจจาระลูกตา <laughs> เฮ้ยแต่แบบนี้ผมว่าออกมาดีอยู่นะทำเป็นเล่นไปทุกคนดูดิ กราฟิก ถือว่าแจ๋งแจ๋วนะครับอันนี้เราเหมือนจะต้องคลิกแค่ครั้งเดียวนะเฮ้ยเหมือนเขาจะจอดรอเราจริงด้วย ตรงนี้ไม่แวะหรอตรงนี้คือที่ไหนไม่รู้ 2,000 เมตร ประมาณ2 กิโลโดยประมาณนะครับแปะของพี่ชาย มันทองน้ำมันทองผม ปึ๊บแปะของ ทองคืออยู่ตรงนี้ ย่อปั๊มแรงปั๊มแรง เฮ้ยด้วยความซิกมาแกมาช่วยฉันหน่อยได้มา <laughs> ช่วยฉันหน่อยได้ไหมรู้สึกเหมือนตรงนี้อ่ะเหมือนจะแวะได้นะมันคือร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเหมือนจะโดนปล้นอยู่เราก็ต้องแวะตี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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยเอ้าทำไมผมวิ่งเร็วเฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ชิตเกิดอะไรขึ้นอุ้ยฮะฮะ ฮะ มาอยู่ที่ฉันอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่นะเอาทำไมเมื่อกี้วิ่งเร็วมาก เอาเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้วิ่งเร็วมาก <coughs> อาจจะเป็นบั๊กของเกมนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะ ความ sigma boy ของเราเนี่ย <laughs> Sigma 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 boy sigma boy เอาเรามา3คนนี่หว่าไม่เหลือ เหลือผมคนเดียวเลยตอนนี้ เดินต่อไปนะครับ ไม่รู้จุดหมาย เดินต่อไป ทำไมเมตรไม่ขึ้นเลยวะ เฮ้ยทุกคนเมตรไม่ขึ้นเกมบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหรือว่าผมเดินมาผิดแล้ววะ หรือว่าแมปมันไม่โหลด อ๋อเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น1เมตรเดินตั้งนานขึ้น1เมตร ไหนไหน โอ้โหไร้จุดหมายมาก ไม่มีอะไรเลย ดูดิทุกคนไม่มีอะไรเลย เป็นเพราะแบบเราต้องเดินวนกลับจริงๆวะ แต่ประเด็นคือทำไมเราแบบบั๊กได้ขนาดนั้นวะ บั๊ก มันคือบั๊กอะไรน่ะ โอ้โหเดินยาวทีนี้เดินยาว เดินกลับ เดินกลับยาวเลย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันกันนะ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนเราจะเจออะไรเงาเหมือนเราจะเจอเงาอะไรสักอย่าง เป็นเงาของหมาป่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เหมือนเพื่อนเราจะออกไปแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งคน ไม่รู้ว่าจะไปเป็นร้ายตายดีเป็นตายร้ายดียังไงนะอีกคนหนึ่ง แต่เราเนี่ยเราเจอหมู่บ้านแล้วทุกคน เจอมาอ้าว เอ้ากลายเป็นหมาสุกเลยทีนี้ หมาสุก Item use successful กินเรียบร้อยครับ ประเด็นคือ ของมันอยู่บนรถหมดเลย ของอยู่บนรถหมดเลยนะทุกคนเอาใคร add เพื่อน ประเด็นคือของอยู่บนรถหมดเลยนะครับ อันนี้เหมือนเราจะต้องแวะตรงนี้จริงๆละ เดินนานมาก เดินโคตรนานครับ ตาลายเลยอะ กลางแดด แสงแดด แสงจ้า ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นอะไรนะครับ เดินไปก็ ไร้จุดหมายนะ อาจจะต้องใช้รถ เกมมันจะไม่รองรับการเดิน แต่เราจะเทิร์นก่อนนะครับ แต่เมื่อกี้มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ อยากรู้ว่ามันบั๊กได้อีกไหม จู่ๆผมก็แบบ Speed Force เข้าสิง จู่ๆกลายเป็นดูแฟลช มา ตบตบ ตบตบตัวนี้เหมือนโดนโจรยึดหมดเลยนะ โอ้แล้วผมต้องทำไงวะเนี่ย ตบตบเฮ้ยตรงคนนู้นมีปูน คนนู้นมีปูน คนนู้นมีปูน เข้าข้างหลังครับ เข้าข้างหลัง เฮ้เฮ้เข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง หนุ่ม หนูเออ <laughs> ลูกหัวกะโหลกนี่ก็คุ้นๆเนาะ <laughs> จบกันความซิกมา <laughs> หมดกันความซิกมาผม เฮ้ย นะครับ เกมมันบั๊กอะทุกคนไม่รู้ทำไง ก็ต้องเอาไว้เท่านี้แม่งเลย จบเลยนะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้เกมนี้มันจะเป็นยังไงต่อแต่ว่าบั๊กเยอะนะครับตอนนี้ขนาดบั๊ก Speed Force เข้าสิงหมดเลยกูก็ซิกมาเฉยเลย โอเค ทุกคนไปแล้วครับ ทุกคนเจอกันใหม่ๆ